ข้อ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ฎีกาสังคีติสูตรว่าบทว่าโสได้แก่ผู้เป็นเจ้าของเรือนคือภัสดา บทว่าปุริมะนเยเนวะความว่าเพราะเป็นปัจจัยแห่งการตามเผา บทว่าอติจารังได้แก่ประพฤติล่วงเกินสามีคือประพฤติผิดวงเล็บในสามีสองบทว่ารติงทุกขังความว่าชื่อว่าทุกข์เพราะความเป็นผู้ถูกสุนัขอันปรากฏขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบาปกรรมของตนพึงกัดกินบทว่าวันเจตวาท่านกล่าวหมายเอาการไม่ให้พระราชานั้นทรงทราบแล้วเสด็จไปที่ธรรมวงเล็บกรรม บทว่าปะตะปะตังได้แก่ทำเสียงดังปะตะปะตะ บทว่าปะตะปะตังนั้นเป็นเครื่องแสดงการร่ำร้อง ในว่าก็การประกอบในอันถมวงเล็บก้อนเขละ เพื่อความหายไปแห่งสุนัขนั้นก็คือการถมก้อนเขละลงบนพื้นดินแล้วขยี้ด้วยเท้าด้วยเหตุนั้นพระอรรถถาจารย์จึงกล่าวว่าเท้าเธอได้ทรงทำอย่างนั้นสุนัขหายไป เรื่องสตรีประพฤตินอกใจจบ